จับตา สาวคู่กรณีหนิงปณิตาเคลื่อนไหวไอจีโพสต์นี้ทำหลายคนอึ้ง จากกรณีที่หนิงปณิตาได้ขึ้นศาลไปเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม หลังฟ้องสาวมือที่ 3 ที่ทำให้มีปัญหากับสามีจินจริน แต่พบว่าสาวคู่กรณีนั้นไม่ได้เดินทางมาศาลเพื่อไกล่เกลี่ย เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนจับตามองในตอนนี้ค่ะ เมื่อล่าสุดสาวคู่กรณีของหนิงปณิตาได้มีการเคลื่อนไหวผ่านโซเชียล โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมสตอรี่เป็นภาพเหรียญพร้อมแคปชั่นว่าเหรียญมี 2 ด้านเสมอ และเมื่อเข้าไปส่องในอินสตาแกรมสตอรี่ของหนิงก็พบว่าหนิงได้โพสต์ภาพเดียวกันกับสาวคู่กรณี เป็นภาพเหรียญพร้อมแคปชั่นว่าเหรียญมี 2 ด้านเสมอ พร้อมมีตา 2 ตาที่กำลังจ้องมองอยู่ด้วย อุ๊ย งานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะสื่อถึงอะไร แต่ก็อดจับตามองไม่ได้จริงๆค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ